สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามารับชมรายการผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับอ่าตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ด้านหลังผมเป็นวัดสุมานารามนะครับบ้านโนนดอกแก้วตำบลกาบินอำเภอกุดกระปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นที่ที่หลวงปู่เคนอุตโมที่ท่านเคยพำนักอยู่จนวาระสุดท้ายของท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาแก้บนท่านนะครับสืบเนื่องจากใครดูคลิปของผมคลิปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับผมได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องเลข เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ได้อธิษฐานในใจว่าอ่าผมก็จะซื้ออีกครั้งหนึ่งถ้าออกจริงผมก็จะ นำขันหมากเบงหรือขันบายสีนะครับแบบอีสานของเรานี่แหละมาถวายหลวงปู่ที่วัดแห่งนี้นะครับปรากฏว่าออกจริงๆครับนะครับพี่ๆนะครับผมถูกเลขหกใบนะครับและอีกข้างนอกอีกนะครับอ่าครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าจะมาโอ้อวดหรือจะมาอวดอุตรินะครับถึงแม้เงินถูกจะเป็นเงินจำนวนน้อยนะครับเป็นเงินจำนวนน้อยแต่ว่ามันตรงตามคำอธิษฐานของผมนะครับซึ่งหลวงปู่นะครับถึงแม้ว่าท่านจะสิ้นนะครับสังขารชีวิตไปแล้วแต่ว่าท่านก็ยังตามให้โชคให้ลาภตามนะครับตามมาเกื้อหนุนคนที่ศรัทธาท่านอยู่นะครับวันนี้ผมก็จะพามาเปิดตำนานแล้วก็เปิด ประวัติของท่านอีกครั้งหนึ่งครับจะพาไปแก้บนด้วยนะครับเดี๋ยวตามมาครับ และนี่ก็คือเป็น เจดีย์ที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่เคนอุตโมนะครับ สิริอายุท่านหนึ่งร้อยสี่ปีสี่สิบแปดพรรษานะครับวันนี้ผมก็จะมาถวายขันบายสีตามที่ผมได้ลั่นสัจจวาจาไว้ที่ท่านให้โชคให้ลาภนะครับพี่ๆนะครับวันนี้ใครได้เข้ามาดูก็ขอให้ได้โชคได้ลาภพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนครับ สาธุนะครับผมนะครับอ่าม่อนสุปกรณ์นะครับหลวงปู่เคนเด้อนะครับเมื่อนี้ได้ถือเลขถือเบอร์ตามที่หลวงปู่ได้ให้มานะครับแล้วก็มาทำตามคำสัจจะอธิษฐานว่าถ้าถูกแล้วก็จะถวายขันบายสีหรือขันหมากเบนแบบอีสานเฮานี่แหละมาถวายอีกหนึ่งคู่นะครับก็ถูกอีหลีนะครับปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานนะครับเมื่อนี้ผมก็ได้มาทำตามคำสัญญาที่ใดให้ไว้นะครับเด้อปู่เด้อขอให้ปู่ได้มารับรู้แล้วก็ได้มารับขันบายสีนี่เด้อปู่นะครับ สาธุเด้อปูนะครับอ่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับก็ขอให้เพิ่นได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะครับมีโชคมีลาภค้าขายเจริญรุ่งเรืองอ่านำกันนะครับมื้อนี้ผู้ที่เข้ามาสาธุผู้ที่เข้ามาติดตามหรือว่าผู้ที่ได้มาบูชาพระจากผมไปที่บูชาพระของปู่ไปก็ขอให้ปู่นะครับนำไปเกื้อไปหนุนเพิ่นนะครับเด้อสาธุครับ สาธุเด้อปู่
ละโสยะถาปณิโสติละโสยะสาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอาโหหิรวยรวยรวยไปหาเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปหา มา
อืม แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมได้ไปทำบุญแล้วก็ไปบอกเล่าเรื่องราวให้ท่านเจ้าอาวาสรูปใหม่ท่านได้ฟัง ซึ่งท่านก็คือลูกศิษย์ของหลวงปู่เคนนี่แหละนะครับ ท่านก็เลยมอบวัตถุมงคลของหลวงปู่เคนให้ผมอีกนะครับ ท่านก็เลยมอบให้นะครับ ว่าเพื่อเป็นเก็บไว้เป็นสิริมงคลนะครับ ด้านในนี้นะครับนี่ครับ จะมีรูปเหมือนแล้วก็มีเหรียญต่างๆนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมก็จะเปิดแบ่งบูชาให้ผู้ที่ ชอบหรือศรัทธานะครับ เอาไปลองบูชาดูนะครับนี่นะครับ ด้านในจะเป็นรูปเหมือนนะครับ แล้วก็จะมีวัตถุมงคลของท่านด้วยนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับพี่ๆวันนี้ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะโอ้อวดแต่ประการใด แต่ว่าอยากจะทำตามคำสัญญาหรือคำสัจจะอธิษฐานที่ให้กับหลวงปู่ไว้นะครับ ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ ก็คือมีโชคมีลาภจริงๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนน้อยนะครับ ผมก็ทำตามคำที่ผมพูด แล้วก็ได้มาทำคลิปเพื่อที่จะเผยแพร่บารมีหลวงปู่ ไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือไม่มีเจตนาที่จะอวดอุตริแต่ประการใดนะครับ ใครได้เข้ามาชม ใครได้เข้ามาสาธุ ขอให้ท่านโชคดีโชคลาภมีเงินมีทองร่ำรวยเฮงๆครับผม สวัสดีครับ